ผมเชื่อว่าหลายคนนะ มีความฝันนะ แล้วก็มีเป้าหมาย เคยวาดภาพว่า อยากจะทำอะไรในสิ่งที่ตนเองชอบ หรืออยากจะทำอะไร เพื่อเติมเต็มให้กับสังคม หรือช่วยแก้ปัญหาสังคม หลายรายก็ อาจจะเริ่มไปแล้ว ทำไปแล้ว แต่เชื่อหรือไม่ครับ มากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของสตาร์ทอัพ หรือจากประสบการณ์ผมเนี่ย มักจะไม่ประสบความสำเร็จ มีไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถึง สองเปอร์เซ็นต์ นะ ที่ใช้คำว่าประสบความสำเร็จได้ แล้วก็มีไม่ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ ยังพยายามประคองตัวเองให้ไปถึงจุดนั้น ซึ่งปรากฏการณ์เนี่ย เราไม่เคยเจอในในการทำธุรกิจหรือการทำ กิจการในรุ่นก่อนๆ แต่ปรากฏการณ์นี้เราเจอในรุ่นหลังมากขึ้นเรื่อยๆ สิ่งหนึ่งที่ผมสังเกต และอยากจะแบ่งปันก็คือ กับดัก Customer Experience หรือกับดัก การเอาใจผู้บริโภค กับดักการทำให้ผู้บริโภคมีความรู้สึกที่ดี ขออนุญาตใช้คำว่ากับดัก จริงๆมันเป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้ว นะครับ การทำอะไร สักอย่างหนึ่งเนี่ย โดยเอา ลูกค้าหรือผู้บริโภคมาเป็นจุดศูนย์กลางเนี่ย เพื่อที่จะตอบโจทย์เขาให้มากที่สุดเนี่ยเป็นเรื่องที่ดี ก็ตามหลัก พุทธศาสนาก็เหมือนกัน นะครับ การที่เราทำอะไรเพื่อตอบโจทย์คนที่เขากำลังหาคำตอบอยู่เป็นเรื่องที่ดี และแลกกับการซื้อบริการหรือซื้อค่า ความเฉพาะของอยู่ หรือเขาเรียก service charge เป็นเรื่องที่ดีครับ แต่ปัจจุบันเนี่ย ทิศทางมันเริ่มกลายเป็นว่า เรามีวิสัยทัศน์เรามีวิชั่นเรามีความอยาก แต่ พอเราจะเริ่มอะไรสักอย่างเนี่ย มันอาศัย ก้อนเงินที่สูงมาก จนทำให้คนเนี่ย อันที่หนึ่งไม่กล้าที่จะเริ่ม หรืออันที่สอง เริ่มแล้วก็อาจจะ ล้มเหลว เพราะอะไร เพราะปรากฏการณ์ customer experience เนี่ย หรือการทำให้ผู้บริโภครู้สึกดีเนี่ย มันอาศัยเงินก้อนที่ใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นการตกแต่งร้าน ตกแต่งโรงพยาบาล สร้างบรรยากาศให้มันดูรีแลกซ์ กลิ่น สี เสียง พนักงานต้อนรับ นะฮะ นั่นจะสังเกตว่าทุก ทุกที่นะครับ ในเครือเอกชนเนี่ย จะมุ่งเน้นพัฒนาตนเองให้เปรียบเสมือนโรงแรม มันก็เป็นเรื่องที่ดี แต่ถ้าเราเป็นคนตัวเล็กๆ และเราต้องการจะเริ่มอะไรสักอย่าง แต่เราไปมองเขาเป็นตัวอย่างเนี่ย เราอาจจะลำบาก ผมไม่รู้ว่าเรารู้หรือเปล่าว่า คนที่เขาตัวใหญ่ๆเนี่ย เขาก็อาจจะไม่ได้ควักเงินของเขาเอง มันอาจจะเป็นเงินของคนอื่น แต่เราในฐานะคนล่าง เห็นเขา เห็นร้านกาแฟหรูๆ อยากเปิดร้านกาแฟ <coughs> เราอยากให้คนมาถ่ายรูป อยากให้มันมีมุมที่คนนั่งกินกาแฟสบายๆ อยากได้เครื่องร้าน เครื่องกาแฟที่ใหญ่ๆ ที่สวยๆ อยากได้เสื้อผ้าที่มันได้อารมณ์คนทำกาแฟนะ อยากได้บรรยากาศรอบนอก เพื่อให้ลูกค้ามาจะได้รู้สึกภูมิใจในสิ่งที่เราทำ มันจะ มันจะมีค่าใช้จ่ายโดยที่ โดยที่อนาคตเราอาจจะลำบากได้ นั้นปรากฏการณ์ที่กำลังขับเคลื่อน เจเนอเรชันใหม่เนี่ย ก็คือจะทำอะไรก็ตามจะต้องมี customer experience จะต้องมีมุม จะต้องมีบรรยากาศที่ดี จะต้องสวย จะต้องสะอาด จะต้องมีภาพลักษณ์ที่ออกไปที่ดี จะต้องดูใหญ่ จะต้องดูบิ๊ก จะต้องดูแกรนด์เนี่ย จะกดดันเรามาก จากประสบการณ์ผมนะ ผมเองก็ช่วยพ่อแม่มาตั้งแต่เด็ก ก็เป็นใช้คำว่าพ่อค้าก็ได้ ตอนเด็กๆยอมรับเลยนะครับ ผมก็อยากให้ทุกอย่างมันดูสวย มันดูหรู เหมือนร้านอื่นๆ แต่พอโตมาเราเริ่มเข้าใจ <coughs> พอโตมาเราเริ่มเข้าใจว่า คนที่อยู่มาได้ถึงจุดนี้เนี่ย สิบยี่สิบ ปีเนี่ย คือคนที่เขาค่อยๆไต่ ค่อยๆไต่ หรือเราเรียกว่าเริ่มต้นเล็กๆ แต่มองภาพใหญ่ในอนาคตไว้ แต่หลายรายนะ พอเริ่มต้นใหญ่ปุ๊บ แน่นอนครับ เราอาจจะต้องควักเงินส่วนตัวที่เราออมไว้ หรือบางรายอาจจะต้องกู้ธนาคาร กู้นอกระบบ เงินก้อนใหญ่นี้นอกจากจะไปเช่าทำเลที่ดี ตกแต่งร้านให้สวย ลงโฆษณาในโซเชียล เราก็ต้องมีพนักงาน ที่เหมาะที่แมทช์กับบรรยากาศที่เราสร้าง ค่าใช้จ่ายก็จะตามมา รายเดือนเราก็จะมีค่าใช้จ่าย ที่ ที่รอเราอยู่แล้ว ทีนี้เนี่ย อยากให้มองว่า สิ่งที่เราตั้งต้นว่าเราอยากจะเริ่มอะไรเนี่ย เราจะไม่ค่อยใส่ใจมันละ เราจะลืมมันละ สิ่งที่เราตั้งต้นว่ามันเป็นความฝันของเรา มันเป็นสิ่งที่เราอยากจะทำ เราจะไม่ ไม่มีเวลาให้มันละ เราจะเริ่มเสียอิสระ เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าคุณมีค่าใช้จ่ายที่รอคุณอยู่ คุณจะต้องทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะหารายได้ เพื่อที่จะมาเติมเต็มค่าใช้จ่ายนั้นก่อน แล้วหักลบแล้วเป็นกำไรให้คุณต่อยอด จริงๆมันเป็นเรื่องที่ดี customer experience ดีมาก แต่มันเหมาะสำหรับคนที่เขามีประสบการณ์แล้ว อันที่หนึ่ง เขาเคยทำมาเยอะแล้ว เขาเริ่มจากร้านเล็กๆ แล้วเขารู้แล้วว่าของเขาหรือบริการเขาเป็นที่ต้องการของคนหรือลูกค้า เฟสต่อไปหรือขั้นบันไดต่อไปเนี่ย เขาก็คงขยับเพื่อเอาใจลูกค้าเขามากขึ้น อันนี้คือกลุ่มที่หนึ่ง หรือกลุ่มที่สองเนี่ย เขาอาจจะเริ่มต้นครั้งแรกเลย แต่เขามีผู้หลักผู้ใหญ่ เขามีพ่อแม่ที่เคยผ่านพวกนี้มาแล้ว ชี้เขาได้ แนะนำเขาได้ หรือสาม <coughs> เขามีกัลยาณมิตร หรือมีเพื่อน หรือมีที่ปรึกษาที่เคยทำมาแล้ว หรือมีประสบการณ์ หรือสุดท้ายเขามีเงินเหลือ ที่เขาพร้อมจะเสีย สมมุติว่ากิจการนั้นมันไม่ work มันไม่รุ่ง แต่เราคนระดับรากหญ้า เราระดับคนบ้านๆเนี่ย บางทีเราจะเริ่มอะไรเนี่ย แต่ถ้าเราไปดูหรือไปเทียบตัวเองกับเขาเนี่ย เราจะไม่มีวันเกิด แต่ถ้าเราเกิดจริงแล้วเราทำตามแบบเขา เราก็จะหนัก นะครับ ผมอาจจะผิดก็ได้นะครับ แต่ผมเองก็ ก็จับตามองใน สิบ ปีที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเป็นเพื่อน ไม่ว่าจะเป็นคนที่ผมรู้จัก ที่ออกตัวใหญ่ ผมก็มองเขานะฮะ เพราะผมก็เรียนรู้จากเขาไปด้วย เราเรียก street knowledge หรือความรู้ที่เราได้บนถนน ซึ่งพวกนี้หาได้จากตำราไม่ได้ หรือมีใครมาสอนไม่ได้ มันต้องอาศัยการสังเกต การติดตาม สิบ ปีที่ผมสังเกตเนี่ย ผมก็คิดว่าผมพบไม่น้อยนะ ที่สุดท้ายไปไม่ถึงฝั่ง วันที่เขาออกตัวเนี่ย โอ้โห ทั้งสังคมชมเชย ขึ้นหน้าปก เปิดงานอลังการ เป็นเรื่องที่ดีนะครับ ผม ผม คือเป็นเรื่องที่ดี แต่ผมคิดว่าบางทีบางอย่าง เราออกตัวใหญ่ เราออกตัวเร็วเกินไป เกินกว่าที่เรายังไม่แก่พอที่จะเข้าใจ อย่าลืมนะฮะ ต้นไม้เวลามันออก มันยังต้องออกตัวเล็กๆเลย แต่ถึงจุดหนึ่งมันจะเริ่มใหญ่ ผมว่าสัจธรรมมันอยู่ตรงนั้นอยู่แล้ว นั้นกลับมาที่ ที่หัวข้อวันนี้ คือผมอยากจะพูดเรื่องนี้มานานมากแล้ว คือ start slow เริ่มให้ช้า start small เริ่มให้เล็ก ถ้าเราเริ่มต้นจากคนที่เป็นศูนย์นะ คือไม่ได้มีที่ปรึกษา ไม่ได้มีเงินทุนเยอะ ไม่ได้มีประสบการณ์เยอะ เราค่อยๆไป ช่วงโควิดผมเชื่อว่าหลายคนคงปรับตัวเริ่มต้นใหม่นะครับ สิ่งที่คุณทำได้เนี่ย คือคุณเริ่มเล็ก แต่พัฒนาความคิดคุณเนี่ย ให้มองเห็นภาพใหญ่ให้เป็น มันอยู่ตรงนี้อะคนที่เขาเล็ก เริ่มเล็กๆเนี่ย แต่วิสัยทัศน์เขามองออก เขามีความคิดที่ไกลที่ใหญ่ อันนี้ไปถึงจุดเป้าหมาย คนที่เขาเริ่มเล็ก แต่เขาหมั่นศึกษาตลอดเวลา หมั่นพัฒนาขัดเกลาความคิดทุกวัน หมั่นหาคนที่เขาอยากจะเลียนแบบหรือดูเป็นตัวอย่าง หมั่นหาคนที่เขาอยากจะอยู่ด้วย แล้วเดินออกจากคนที่เขาไม่คิดว่าไม่อยากจะอยู่ด้วย หมั่นเดินออกจากคนคิดลบ ของพวกนี้เนี่ยไม่จำเป็นต้องเริ่มออกตัวใหญ่ เราเริ่มอะไรเล็กๆ แต่ความคิดเราต้องใหญ่ อย่าลืมนะครับ เรือเนี่ยเวลาลงทะเลเนี่ย ถ้าเรือไม่มีเป้าหมายเนี่ย จะต่อให้เรือใหญ่แค่ไหนเนี่ย มันก็วนอยู่บนทะเล แต่ถ้าเรือเล็กก็ตามเราลงทะเล แต่เรามีเป้าหมายชัดเจน เราก็ไปถึงฝั่ง ดังนั้นจงภูมิใจในการเริ่มตัว เริ่มต้นด้วยเรื่องเล็กๆ จงภูมิใจในการเริ่มต้นด้วยแบบช้าๆ จงภูมิใจที่เราได้เริ่มในสิ่งที่เราต้องการ ผมเข้าใจนะครับ กระแสของโซเชียลมันเยอะจนทำให้เรารู้สึกบางทีเรา เรา เราทำอะไรน้อยไปหรือเปล่า เข้าใจคำว่าน้อยไปหรือเปล่าไหมฮะ คือแบบ กระแสโซเชียลอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่มีค่า เทียบกับคนอื่นที่เขาทำใหญ่ๆ คุณอาจจะขายกาแฟร้านละ แก้วละ สิบห้า หรือ ยี่สิบ บาท เทียบกับร้านใหญ่ๆ ที่ขายกาแฟ ห้าสิบหกสิบ บาท มีคนเข้าออกตลอดเวลาเนี่ย เขาอาจจะทำให้คุณรู้สึกได้นะ ว่าร้านคุณนี้มันไม่มีค่าเลย เข้าใจนะครับ แต่สิ่งที่ผมกำลังจะบอกคุณว่า แต่ถ้าคุณพัฒนาตรงนี้ไปเรื่อยๆเนี่ย เห็นภาพไปเรื่อยๆ ว่าร้านกาแฟเรา ยี่สิบ บาท แต่เราจะพัฒนาไปเรื่อยๆ คุณไปไกลนะ ไปไกลแม้กระทั่งร้านใหญ่ๆ ยังอาจจะชนะคุณไม่ได้ คุณอย่าลืมนะครับ ร้านใหญ่ๆ ที่เขาสวยหรูเนี่ย ภาพพจน์ก็อาจจะดูดี แต่สิ่งที่สำคัญก็คือ บัญชีหลังบ้านนะ หักลบค่าใช้จ่ายเนี่ยกำไรเท่าไหร่ อันนี้ไม่มีใครมาประกาศบอก งั้นก็อย่าไปเชื่อสิ่งที่เราเห็นตลอดนะครับ จงภูมิใจในสิ่งที่เราเริ่มเล็กๆ เริ่มช้าๆ แต่ขอให้เราเริ่มด้วยภาพที่ใหญ่ในสมอง แล้วค่อยๆขัดเกลาเดินไป อันนี้สำหรับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากร แม้กระทั่ง เก้าสิบ เลยก็ได้ครับ เพราะเรารู้บ้านเมืองเราเนี่ย เงินส่วนใหญ่ของทั้งประเทศเนี่ยจะไปกระจุกอยู่กับเฉพาะกลุ่มเท่านั้น ที่เหลือคนชั้นกลาง คนชั้นล่าง ก็พวกเราเนี่ยแหละ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งไม่มีใครสอน ไม่มีใครบอก ถึงแม้มีก็น้อย ใช่ไหมครับ งั้นเราต้องดิ้นรน เราต้องขัดเกลาตนเองไปเรื่อยๆ เคยไหมครับ ไปร้านอาหารหรือไปร้านเบอร์เกอร์อันหนึ่ง เล็กๆ ราคาไม่แพง สี่สิบ บาทอย่างเงี้ย แต่พอไปนั่งกินที่ร้านแล้วเนี่ย รู้เลยว่าคนนี้เนี่ยมี vision รู้เลยว่าคนนี้เขาตั้งใจที่จะไปไหน แม้กระทั่งร้านกาแฟ แม้กระทั่งร้านขายเสื้อผ้า ร้านทำอาหาร รู้ได้ยังไงรู้ไหมครับ ดูจากลักษณะที่เขาแต่งร้านเขา ในงบน้อยๆที่เขามี ดูจากความสะอาดที่เขาใส่ใจ ดูจากบรรยากาศที่เขาสร้างให้จากสิ่งเล็กๆที่เขามี ถึงแม้ร้านเขาอาจจะไม่ใหญ่ แต่จานเขา ช้อนเขาที่เขาสรรหามาในงบที่จำกัด มันแสดงให้เห็นว่าเขาเก็บรายละเอียด คนคนนี้ได้ทำการบ้าน คนคนนี้ใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ ถึงแม้จะเป็นร้านเล็กๆก็ตาม ผมก็อาจจะอยู่ในสังคมที่ยึดติด customer experience มากนะครับ คือสังคมที่คุณอยู่เนี่ยเขาอาจจะมองไม่เห็นค่าในสิ่งที่คุณทำ อันนี้จะเป็นอะไรที่ทำให้คุณเจ็บปวดมากที่สุด แต่ถึงจุดหนึ่งเวลาคุณพัฒนาไปเรื่อยๆ คุณจะเข้าใจเองว่า น้อยคนที่จะมองออก ว่าการ start slow start small เริ่มเล็ก เริ่มช้า แต่คิดไกลคิดใหญ่เนี่ย น้อยคนที่จะมองออก อย่างที่ผมบอกคุณพัฒนาไปเรื่อยๆ มันจะถึงจุดหนึ่งที่คุณจะเริ่มรู้ละ ว่าคุณจะต้องเดินออกจากกลุ่มไหน และคุณจะต้องโฟกัสกลุ่มไหน ให้ค่ากับใคร ไม่ให้ค่ากับใคร อาจใช้เวลา ของพวกนี้ไม่ได้เกิดข้ามวันข้ามคืน ถ้าคุณโชคดี ถ้าคุณหมั่นทำสม่ำเสมอ คุณอาจจะเรียนรู้เร็ว ผมเปิดประเด็นให้เรา ผมเชื่อว่าคนที่ฟังจะเรียนรู้เร็วกว่าผมอีก สามเท่าหรือสี่เท่าแน่ๆ ผมก็หวังว่า ผมก็แค่คิดว่าถ้าย้อนไปสิบปีเนี่ย ถ้ามีใครมานั่งพูดอย่างนี้ หรือผมมีโอกาสได้ฟังอย่างนี้เนี่ย ผมก็อาจจะไปได้เร็วกว่าปัจจุบันที่ผมไปอยู่ แต่ anyway ครับ ผม ขอไม่พูดเรื่องตัวเอง แต่แค่อยากจะแบ่งปันสำหรับคนที่กำลังเริ่มอะไรวันนี้ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมาก อย่ามองตามคนอื่น อย่าเริ่มตัวใหญ่อย่างคนอื่น กาลเวลานี่แหละ จะทำให้คุณใหญ่เอง ขอให้คุณพัฒนาความคิดให้มันใหญ่ พัฒนาอย่างต่อเนื่อง สุดท้าย ขอจะทิ้งท้ายคำหนึ่ง อยากให้เราเขียน และแปะไว้ในที่ทำงานเราก็ได้ครับ สั้นๆ สองคำ aggressively patient ผมจะพยายามแปลเป็นไทยนะ คือคุณมีความ patient คืออดทนหรือว่าอดรอ อดกลั้น รอ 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 แต่ลึกๆ คุณมีความ aggressive หรือมีความรุกอยู่ในใจ มีการ <laughs> ขอโทษนะ แปลยากมากเลย aggressive มีความผลักดัน มีความรุนแรงที่จะพัฒนาตนเองตลอดเวลา แต่คุณก็นิ่ง รอ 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 กัดฟันรอ ทำไปเรื่อยๆ อันนี้เป็นอะไรที่ ผมว่าเป็น เป็นข้อคิดที่ดีมากๆ ที่ผมได้เรียนรู้ และอยากจะมาแบ่งปัน อ่ะ วันนี้หวังว่าคงได้ประโยชน์ สำหรับใครที่กำลังเริ่มต้นใหม่ในชีวิต ผมขอภาวนาให้เราไปให้ถึงจุดฝั่ง อย่าลืมนะครับ พัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง ขอบคุณครับ สวัสดีครับ